ครับพบกับผมนะครับวันนี้ก็ เรือ เรือพุ่มนะครับ รถลุยน้ำมาครับ รถลุยน้ำท่วมมาครับ
บ่ เคยเห็นบ่เนี่ย
เนี่ยไอ้เห็นไหม นี่นี่บอกบอก
มีแต่น้ำเลยครับมีแต่น้ำเลยเหม็นเหม็น
วันนี้ เอาวันนี้
ฮะ เอาออกกันแล้วนี่ รถเด้อครับบ่แม่นเรือนี่ครับมีแต่น้ำเลย
ให้เลือกให้ลื่นแล้วกัน
เอาเอาออกเลยโค้งมันไหน อีกสองตัว
ว้า สวงเลยวันนี้ นอนจนเจ็บสวงเลยวันนี้ โอ้มีหอมเมียงมองไหม สั่งเสร็จเลยเอามาก้อน เดี๋ยวก็เอานั่นแหละพี่
เนี่ยไอ้เอาเอกมาเลย
เดี๋ยวเหลือตัวก็เรื่องมาแล้วกัน
เออเอาขึ้นตัวก่อนเออ อยู่ตัวก่อนมาฟังพี่มาฟังพี่
เอาไว้ฟังคุณไว้ฟังนี่
เอาคุณละ
เอาฟัง
ฟังนี่บ่
แน่น เดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บ
อืมโอ้ เหม็นกุยๆเลยเอาเอา นี่ครับรถลุยน้ำ เอ้ามีหูเปิดอยู่เว้ยขั้นนี้ โศก
ดีเยี่ยม
โศกดีเสยมีหูเปิดเสยเลยวะ นี่
นี่แหละ
นี่
นี่
มีหูเปิดเสยเลยวะ นี่ครับสำหรับวีออสนะครับนี่ครับ วีออส
ยัง ยังเอาสีเลย
นี่ครับ ลุยน้ำมากครับ
เฮ้ยนี่ ไอ้สองอัน สามอันไหม
ลุยน้ำมาแอร์กระพังมาสั่นแอร์เปิดก็บ่ได้ ครับ สามารถกับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทางช่อง YouTube ด้วยครับ
เดี๋ยวไอ้ดูเลยไป
แล้วพอกัน ครับ พี่พี่คลิปใหม่ด้วยครับครับผมกล่าวสวัสดีครับ